หนู มางานเอ็นไม่ทราบว่าท่านไหน
ท่านนี้เลยครับนายฝรั่งครับ
งานเอ็น
นายฝรั่งครับ
หนู
อย่า
ดูดโครเมียมจนหลุดจากกันชนได้ไหมลูกได้ไหมลูกได้ไหมลูก
ไม่ทราบว่า อะซูจิเซียมคลอไรด์ประมาณกี่มิลลิกรัมคะตอนนี้
แรกๆเนี่ยปั้นนานนิดนึงแต่ว่าหลังๆเนี่ยจะออกเป็นลม
เดี๋ยวหนูจะพยายาม
แค่นั้นเลยมีแต่เสียงขู่มีแต่เสียงขู่มีแต่เสียงขู่เท่านั้นเอง
ได้แล้วต้องการเสริมอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ถ้าถอดฟันได้จะดีมาก
ได้
ถอดฟันปลอมออกนะเหลือแต่เหงือก
หนูขออนุญาตเริ่มจากนวดนะคะราชคืนชีพ
คือชีพด้วย
ราใช่ไหมหงร้อนตรงเรา
ยินดีครับนั่งก่อนสิจ้าหนู
ให้นั่งตรงไหนนั่งตักหรือว่า นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้ก่อนก็ได้
แต่หนูขออนุญาตนั่งเลยแล้วกันค่ะได้ยังไง ต้องนั่งยังไงคะ อย่างนี้ไหม
มึงหลายทีแล้วได้หอยมึงหลายทีแล้วได้หอยมึงหลายทีแล้วได้หอย
อุ้ยน้ำความน้ำความ